สวัสดีครับ วันนี้ Spoil City 357 จะมานำเสนอภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Yaksha ปี 2022 หรือในชื่อภาษาไทย ปฎิบัติการยักษ์ล้ม โดยเรื่องนี้เป็นหนังแนวสายลับ หักเหลี่ยมโหด เต็มไปด้วยฉากบู๊ฉากแอคชั่น ดูมันดูสนุกทั้งเรื่องเลยนะครับ เริ่มเรื่องมาในเมืองเซินหยางของประเทศจีน ชายมีหนวดคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าจีคังอิน เขากำลังไล่ล่าอดีตลูกน้องเก่าที่หักหลังเขา ซึ่งทำให้หลายคนในทีมของเขาต้องตายไปในภารกิจที่ฮ่องกงเมื่อ 4 ปีก่อน แล้วเขาก็จับลูกน้องเก่าได้ เขาเค้นถามถึงคนบงการอยู่เบื้องหลัง ลูกน้องไม่ยอมตอบ แล้วเสียงหวอรถตำรวจก็ใกล้เข้ามา เขาเลยตัดสินใจลั่นไกยิงไปด้วยความแค้น ก่อนจะรีบหนีไป ต่อไปเราจะเรียกพี่โหดคนนี้ว่าหัวหน้าจีนะครับ ตัดกลับมาที่กรุงโซลประเทศเกาหลี พระเอกของเราเขามีชื่อว่าฮันจีฮุน เขาเป็นอัยการหนุ่มประจำสำนักงานอัยการสูงสุด เขาเป็นคนเถนตรงไฟแรง ยึดมั่นในความถูกต้องเสมอ ไม่มีอ่อนข้อ ไม่มีประนีประนอมกับความอยุติธรรม ขณะนี้เขากำลังตามเล่นงานประธานอีชันยองแห่งซังอินกรุ๊ป ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศที่ไม่เคยมีใครกล้าแตะต้องเขามาก่อน พระเอกเป็นคนแรกที่ตามเล่นงานเขาแบบกัดไม่ปล่อย ในข้อหาติดสินบนและปั่นราคาหุ้น แต่แล้วลูกน้องของพระเอกก็ทำพลาดที่บุกเข้าไปตรวจสอบออฟฟิศของประธานอีก่อนได้รับอนุญาต ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับ นั่นทำให้ประธานอีกลับมาถือไพ่เหนือกว่า พระเอกจึงต้องปล่อยเขาไป หลังจากนั้นพระเอกของเราก็ถูกเด้งจากสำนักงานอัยการสูงสุด เพื่อรับผิดชอบต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้น พระเอกถูกส่งมานั่งตบยุงเปาะแปะเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายของหน่วยข่าวกรองแห่งชาติ ซึ่งวันๆก็แทบไม่มีอะไรจะทำ และเวลาก็ผ่านไปหลายวันหลายเดือน แต่แล้ววันหนึ่งเจ๊ผอ.หัวหน้าของสำนักงานหน่วยข่าวกรองก็มาหาหัวหน้าพระเอก เธอขอให้ส่งคนไปตรวจสอบการทำงานของพวกเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองประจำเมืองเซินหยางประเทศจีนให้หน่อย เจ๊ผอ.สงสัยว่าเจ้าพวกนี้กำลังปกปิดอะไรบางอย่าง จึงส่งรายงานเท็จกลับมาที่สำนักงานใหญ่ทุกเดือน พระเอกจึงอาสาลงไปทำหน้าที่ในทันที เพราะเขาสามารถพูดภาษาจีนได้คล่องปรือ และต้องการสร้างผลงานเพื่อหาทางกลับไปสำนักอัยการสูงสุดอีกครั้ง ที่เมืองเซินหยางประเทศจีน เป็นเมืองที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศ ติดกับเกาหลีเหนือและรัสเซีย เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสายลับของจีน เกาหลีเหนือ ญี่ปุ่น สหรัฐและรัสเซีย ว่ากันว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีสายลับมากที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะครับ พอพระเอกไปถึง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็มารับเขาที่สนามบิน เขามีชื่อว่าเฮียฮง เฮียฮงพาพระเอกไปที่บริษัททัวร์แห่งหนึ่ง ที่เปิดไว้บังหน้า แล้วเขาก็เจอกับเจ้าหน้าที่ Black Team ทั้งหมด ซึ่งเป็นชื่อของหน่วยทีมข่าวกรองที่นั่น ซึ่งประกอบไปด้วยเฮียฮงฝ่ายประสานงาน ส่วนทีมลุยก็มีเจ๊ผมสั้น น้องหล่อ และหนุ่มผมยาว ส่วนหัวหน้าทีมก็คือหัวหน้าจี พี่โหดของเราในตอนต้นเรื่องนี้เองนะครับ เขามีฉายาในวงการสายลับว่า Yaksha แต่วันนี้เขาไม่อยู่ในออฟฟิศนะครับ พวก Black Team เขาดูไม่ค่อยเป็นมิตรกับพระเอก ออกจะเหม็นขี้หน้าพวกคนจากสำนักงานใหญ่ และไม่อยากให้อยู่เกะกะพวกเขา แต่พระเอกก็ดื้อตามพวกเขาขึ้นรถตู้ไปทำภารกิจด้วย แม้ไม่ได้รับอนุญาตก็ตาม พวกเขาจึงจำใจต้องพาไปด้วย เมื่อไปถึงก็พบกับหัวหน้าจีที่รออยู่ เขาก็แปลกใจว่าพาพระเอกมาทำไม แล้วรีบให้พระเอกใส่เสื้อเกราะในทันที แล้วหนุ่มตีอาจารย์วังก็เดินทางมาพบกับหัวหน้าจีตามนัด พวกเขายื่นเงินให้อาจารย์วังแล้วก็เดินเข้าไปในโรงงานร้าง เพื่อเจอกับคนที่หัวหน้าจีต้องการพบ เมื่อเข้าไปถึงกลับเจอพวกอริเก่าสายลับเกาหลีเหนือแทน งานงอกสิครับทีนี้ ที่แท้อาจารย์วังก็หักหลัง หลอกพวกเขามาเจอฝ่ายศัตรูสายลับเกาหลีเหนือ แล้วทั้งสองฝ่ายก็เปิดฉากยิงใส่กันพลวัน พวกแบ็กทีมไล่ยิงสายลับเกาหลีเหนือจนหมด แต่ก็ไว้ชีวิตปล่อยหัวหน้าสายลับเกาหลีเหนือไป แล้วหนุ่มผมยาวก็ตามจับอาจารย์วังกลับมาได้ หัวหน้าจีเค้นถามอาจารย์วังว่าเขาทำงานให้ใคร ทำไมต้องเสี้ยมให้พวกเขามาบวกกับเกาหลีเหนือด้วย อาจารย์วังปากแข็งไม่ยอมบอก แล้วพวกเขาก็ลั่นไกสังหารอาจารย์วังไปอีกคน แล้วก็พาพระเอกจากไป พระเอกยังคงตกใจตาโตที่เห็นการยิงกันตายต่อหน้าต่อตา หัวหน้าจีขู่พระเอกให้รีบกลับไปซะ อย่ามายุ่งกับพวกเขา แต่พระเอกก็ยังยืนยันว่าเขาจะอยู่ทำหน้าที่ของเขาต่อไป หัวหน้าจีพาพระเอกมาที่ฐานลับ อธิบายถึงภารกิจของพวกเขาให้พระเอกฟัง ว่าตอนนี้พวกเขากำลังตามล่าตัวมุนมยองอุก เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีเหนือ ผู้ทำหน้าที่ควบคุมการเงินของเกาหลีเหนือในต่างประเทศทั้งหมดกว่า 4 ล้านล้านวอน ซึ่งเขาต้องการแปรพักมาอยู่กับฝ่ายเกาหลีใต้ แต่กลับหายตัวไปอย่างลึกลับ ตอนนี้มุนมยองอุกเป็นบุคคลที่ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ และจีน และญี่ปุ่นต้องการตัวมากที่สุด พระเอกคาดไม่ถึงว่าเรื่องมันจะใหญ่โตขนาดนี้ หัวหน้าจีสงสัยว่าเรื่องที่ปะทะกันวันนี้น่าจะเป็นฝีมือการเสี่ยมของฝ่ายญี่ปุ่นแน่นอน เขากับพระเอกเดินทางไปพบกับเจ๊สาวสวยสายลับเกาหลีเหนือคนหนึ่ง เขาถามถึง D7 แล้วก็พบว่าคนที่ชื่อว่า D7 มาในเมืองนี้แล้ว หัวหน้าจีกับพระเอกเดินทางมาพบกับ D7 ที่โรงแรม D7 คือชายผู้ที่เป็นหัวหน้าสายลับญี่ปุ่น เป็นบุคคลที่แสนอันตราย เป็นสายลับจอมวางแผนที่เก่งที่สุด หัวหน้าจีกับ D7 มีความแค้นอันใหญ่หลวงในครั้งอดีตต่อกัน ในขณะที่หัวหน้าจีพูดคุยกับ D7 เพื่อเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ ลูกน้องแบล็กทีมของเขาก็เข้าไปชิงตัวมุนมยองอุกมาได้จากสำนักงานของ D7 แล้วหัวหน้าจีและพระเอกก็กลับมาที่ฐานลับ และพบว่าคนที่จับมาได้กลับไม่ใช่มุนมยองอุก แต่คือสาวสวยคนหนึ่ง เธอไม่ยอมเปิดปากใดๆทั้งสิ้น หัวหน้าจีเลยสั่งให้ลูกน้องทรมานเธอ จนกว่าเธอจะยอมพูด แล้วเขาก็เดินจากไป พระเอกอยู่ที่ฐานลับต่อกับหนุ่มผมยาวและน้องหล่อ ขณะที่กำลังจะทรมานสาวสวย พระเอกที่ทนดูไม่ได้ก็เข้ามาขวาง จึงต่อสู้ชุลมุนกันพักใหญ่ แล้วสาวสวยก็แอบแก้มัด หยิบปืนขึ้นมาขู่ทุกคน เธอจับสองหนุ่มแบล็กทีมขังเอาไว้ แล้วเธอกับพระเอกก็ขึ้นรถขับหนีไป แต่ระหว่างทางเธอก็ชักปืนขู่พระเอก แล้วไล่เขาลงจากรถกลางทาง แล้วเธอก็ขับรถจากไป หัวหน้าอีตามมาเจอพระเอก เขาโมโหมากเพราะพระเอกทำสาวสวยหายไป เพราะเธอคือลูกสาวคนเดียวของมุนมยองอุกอันเอง ต่อไปเราจะเรียกเธอว่าลูกสาวมุนนะครับ เขาซัดพระเอกจนหายโกรธ แล้วทั้งคู่ก็ไปนั่งจิบเหล้ากันต่อ แบล็กทีมเตรียมที่จะไปชิงตัวเอาลูกสาวมุนกลับมา เพราะเขาป้ายสารติดตามตัวไว้กับเธอ พวกเขามุ่งตรงไปยังย่านชุมชนแห่งหนึ่งตามสัญญาณ GPS แล้วก็พบกับมุนมยองอุกคนพ่อแทน เขาถูกยิงบาดเจ็บสาหัสอยู่ในห้องเล็กๆห้องหนึ่ง หัวหน้าจีก็ถามถึงข้อมูลลับที่เขาเคยสัญญาว่าจะให้ แต่เขากลับไม่พูดอะไรนอกจากร้องขอให้หัวหน้าจีช่วยลูกสาวเขาด้วย แล้วเขาก็สิ้นใจไปต่อหน้าต่อตาก่อนที่จะได้พูดอะไรออกมา ตำรวจจีนยกโขยงตามมาจับพวกแบ็กทีม หัวหน้าจีรู้ตัวแล้วว่านี่คือกับดักที่เจ้า D7 วางเอาไว้ แล้วก็เกิดการยิงปะทะกันยกใหญ่ พวกแบล็กทีมและพระเอกหนีกันออกมาได้อย่างหวุดหวิด แต่ก็พบว่าบริษัททัวร์ของพวกเขาถูกเจ้าหน้าที่จีนปิดไปแล้ว หัวหน้าจีตัดสินใจที่จะระเบิดฐานลับทิ้งไปด้วย เพื่อไม่ให้ข้อมูลที่นั่นรั่วไหลออกไป แล้วทุกคนก็ยืนดูฐานลับไหม้ไปในกองเพลิงด้วยความเศร้าใจ น้องหล่อก็จะเข้ามาเล่นงานพระเอก และโทษเขาว่าตั้งแต่พระเอกมาทุกอย่างก็พังไม่เป็นท่า เหมือนว่าเขาเป็นไส้ศึกของพวกญี่ปุ่น แต่ก็ถูกห้ามเอาไว้ ตัดมาที่สถานกงสุลญี่ปุ่น ลูกสาวมุนกำลังถูกทรมานอย่างหนัก แต่เธอก็ยังปิดปากไม่ยอมบอกอะไรกับ D7 หัวหน้าจีให้แบล็กทีมเตรียมการบุกสถานกงสุลเพื่อชิงตัวลูกสาวมุนคืนมา โดยให้พระเอกร่วมปฏิบัติการด้วย มันเป็นงานที่โคตรจะอันตรายและผิดกฎหมายอย่างรุนแรง พระเอกลังเลแต่ก็ต้องจำใจทำ ทุกคนเตรียมอาวุธและใส่เสื้อเกราะ ส่วนหัวหน้าจีเหมือนเคย เขาไม่เคยใส่มัน เขาบอกพระเอกว่าถ้าคนจะตายใส่ไปก็ตาย แต่ถ้าคนจะรอดไม่ใส่ก็ยังรอด ส่วนเฮียฮง หัวหน้าจีให้เขาไปถ่วงเวลาเจ๊ผอ หัวหน้าหน่วยข่าวกรอง ที่วันนี้เธอจะมาเดินทางสอบสวนหน่วยแบล็กทีมที่นี่ด้วยตัวเอง และพวกแบล็กทีมก็ลงมือ เริ่มจากส่งโดรนลอยขึ้นไปปล่อยหนูหลายร้อยตัว ลงบนตึกสถานกงสุลจนโกลาหลกันไปทั่ว แล้วรถบริษัทกำจัดหนูก็เข้ามา ขณะเดียวกันแบล็กทีมก็แอบระเบิดพื้นเข้ามาทางท่อใต้ดิน ขึ้นไปชิงตัวลูกสาวมุน พวกสายลับญี่ปุ่นได้ยินเสียงระเบิดก็รีบวิ่งไปดู พวกมันตามลงไปในอุโมงค์แล้วยิงปะทะกับแบล็กทีมอย่างหนัก ในขณะเดียวกันพระเอกก็แอบพาลูกสาวมุนเปลี่ยนชุดปลอมตัวขึ้นรถบริษัทกำจัดหนูแล้วจากไป ระหว่างทางลูกสาวมุนก็บอกความลับพระเอกว่า ข้อมูลที่พ่อเธอซ่อนไว้ก็คือ ข้อมูลของสายลับสองหน้าของญี่ปุ่นทั้งหมดทั่วโลก D7 ต้องการลบข้อมูลนั้นทิ้งไป เพราะสายลับสองหน้าทั้งหมดเป็นลูกทีมที่เขาใช้เวลาหลายปีสร้างขึ้นมา และมีแค่เธอเท่านั้นในตอนนี้ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลนั้นได้ ตัดมาที่หัวหน้าจี หลังปฏิบัติภารกิจสำเร็จ เขากับเฮียหงก็มารอพระเอกที่โรงงานร้างแห่งหนึ่ง แล้วพระเอกก็โทรมาหาเขา แจ้งเรื่องที่ลูกสาวมุนเล่าให้ฟังทั้งหมด นอกจากนี้พระเอกยังเตือนหัวหน้าจีว่าคงมีหนอนบ่อนไส้ในหน่วยข่าวกรองแน่นอน และเขาก็สงสัยเจ๊ผอ หัวหน้าสำนักงานข่าวกรอง เพราะตั้งแต่เขามาที่นี่ เขารายงานทุกเรื่องกลับไปให้เจ๊ผอรู้ ซึ่งก็ประจวบเหมาะกับที่หน่วยแบล็กทีมโดนD7เล่นงานอยู่ตลอดเวลา ทันใดนั้นเองเฮียฮงก็ชักปืนขึ้นมายิงหัวหน้าจี เขาขอโทษหัวหน้าจีที่ต้องหักหลัง เพราะเขาเองก็ไม่มีทางเลือก เขาต้องการเงินไปใช้หนี้ และลูกชายเขาก็ป่วยหนักมาก โชคดีที่กระสุนไม่โดนจุดสำคัญ หัวหน้าจีเห็นจึงรีบเข้าไปแย่งปืนและสังหารเฮียฮงทิ้งไป เขาเศร้าและเสียใจที่ลูกน้องมาหักหลังเขาอีกคน หัวหน้าจีพาแบ็กทีมไปเล่นงานเจ๊ผอ โทษฐานที่เธอเป็นหนอนบ่อนไส้ให้พวกญี่ปุ่น เขาถามเธอเรื่อง4 ปีก่อนที่ฮ่องกง เธอสารภาพว่าที่เธอทำไปเพราะเธอไม่มีทางเลือกเช่นกัน แล้วหัวหน้าจีก็ลั่นไกจบชีวิตผอ.ไปอีกคน D7ระดมคนตามล่าพระเอกไปทั่วเมือง แล้วพวกเขาก็เจอตัวพระเอก D7ขู่พระเอกว่าจะฆ่าแม่และน้องสาวของพระเอกที่โซซะถ้าไม่ให้ความร่วมมือกับเขา เขาต้องการให้พระเอกไปฆ่าหัวหน้าจี แล้วพาลูกสาวมุนมาให้ พระเอกเดินทางไปพบกับเจ๊สวยสายลับเกาหลีเหนือ ให้เธอช่วยนัดหัวหน้าจีมาเจอกับเขาเพื่อรับมอบตัวลูกสาวมุนโดยพูดเป็นในให้เขาใส่เสื้อกันกระสุนมาด้วย แล้วหัวหน้าจีก็มาตามนัดเขาพบกับพระเอกและลูกสาวมุนทันใดนั้นเองพระเอกก็ชักปืนขึ้นมายิงที่หน้าอกหัวหน้าจีเขาก็ล้มลงในทันทีและแซงทำเป็นตายตามแผนพระเอก แล้วดีเซเว่นก็มารับตัวพระเอกกับลูกสาวมุนไปพาพวกเขาไปที่โรงงานแห่งหนึ่ง เขาให้ลูกสาวมุนเจาะเข้าระบบไปลบฐานข้อมูลสายลับเกาหลีเหนือทั้งหมดแต่ขณะที่กำลังจะกดปุ่มลบหัวหน้าจีก็เข้ามา หัวหน้าจีให้พระเอกรีบพาตัวลูกสาวมุนออกไปส่วนเขามีความแค้นที่ต้องสะสางกับดีเซเว่นแล้วทั้งคู่ก็ซัดกันอยู่พักใหญ่ดีเซเว่นเองก็มีฝีมือไม่ธรรมดาขณะที่หัวหน้าจีกำลังแย่พระเอกก็กลับมาช่วยแต่ก็ถูกดีเซเว่นยิงซะก่อนจนล้มลง แล้วดีเซเว่นก็เดินไปกดปุ่มลบข้อมูลทันใดนั้นข้อมูลทั้งหมดก็ถูกส่งออกไปทุกประเทศดีเซเว่นถึงกับตกใจตาโต พระเอกบอกว่าระบบมันถูกตั้งโปรแกรมไว้ถ้ามีการสั่งลบมันจะกระจายข้อมูลนั้นออกไปทันทีดีเซเว่นโกรธจัดมากจะยิงพระเอกทิ้งแต่แล้วหัวหน้าจีก็คว้าปืนที่พระเอกเตะมาให้ลั่นไกจบชีวิตเขาไปอีก ก่อนแยกจากกันหัวหน้าจีบอกสถานที่เก็บข้อมูลคนเกาหลีที่ทรยศสนับสนุนญี่ปุ่นทั้งหมดให้กับพระเอกรู้ให้เขาใช้กฎหมายไปจัดการคนพวกนั้นซะเพราะพระเอกคือคนเดียวที่เขาไว้ใจ แล้วพระเอกก็กลับไปทำงานที่สำนักงานอัยการสูงสุดอีกครั้งเขาดำเนินการฟ้องร้องจับคนขายชาติทั้งหมดเข้าคุกนั่นรวมถึงประธานอีชันยองแห่งซังอินกรุ๊ปซึ่งพระเอกเคยพลาดท่าแพ้คดีไปเมื่อคราวก่อน วันหนึ่งในขณะที่พระเอกกำลังทำงานอยู่ในออฟฟิศเสียงโทรศัพท์ของพระเอกก็ดังขึ้น หัวหน้าจีโทรมาหาเขาชวนเขามาทำงานเพื่อปกป้องความยุติธรรม แล้วภารกิจใหม่ของพระเอกก็เริ่มต้นอีกครั้งแล้วหนังก็ตัดจบไป
สวัสดีครับ ถ้าคุณกำลังมองหาบริการจัดเก็บข้อมูลบนคลาวด์และแชร์ข้อมูลภายในทีมงานของคุณ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลประเภทข้อความ ตัวเลข วันที่ ไฟล์รูปภาพ ไฟล์ PDF หรือลิงก์บน YouTube เราขอแนะนำ www.mmcloudzone.com ที่ใช้งานแสนง่ายแบบสุดๆ คุณสามารถปรับแต่งรูปแบบข้อมูล วิธีการค้นหา และการแสดงผลได้เอง ใช้งานได้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ต และที่สำคัญมีค่าบริการรายเดือนเริ่มต้นที่แสนถูก อย่าลืมไปทดลองใช้ได้ที่ www.mmcloudzone.com นะครับ